สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Your Sim Flower กันอีกครั้งแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นในปกคลิปเลยนะคะว่าเรามากันพร้อมกับบ้านโมเดิร์นเนาะบ้านโมเดิร์นสีขาวๆ clean clean มีสระว่ายน้ำที่เป็นแบบว่ากระจกใสแบบ luxu สุดๆนะคะ ก็บ้านหลังนี้เนี่ยก็เป็น request ของ คุณผู้ชมของเราท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาแบบขอมาว่าเขาอยากได้บ้านที่เป็นบ้านหลังเล็กแบบหรูหรานะคะ เราก็เลยแบบว่ามาสร้างบ้านหลังนี้กันเนาะ ก็สำหรับล็อตที่เรามาสร้างกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยเป็นล็อตที่อยู่ในเมืองที่มากับภาค Growing Together นะคะ ก็เป็นล็อตที่สวยมากทุกคนแบบไม่เคยสร้างบนที่ดินที่ไหนแล้วรู้สึกว่าแบบมันสวยขนาดนี้มาก่อนเลยอะก็คือแสง แสงเอยอะไรเอยก็คือดีมาก แล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนแบบ มันมีbackground เป็น ทะเลทุกคนมันเป็นแบบทะเลแล้วข้างหลังก็จะเป็นเมืองอีกทีหนึ่งซึ่งสวยมากยิ่งตอนกลางคืนยิ่งแบบ ยิ่งสวยๆเลยทุกคนก็ คิดว่าเราน่าจะได้แบบมาสร้างบ้านอีกหลายหลังในล็อตนี้เนาะก็สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยในตอนที่เราได้รับโจทย์มาเนี่ยตอนที่เราอ่านโจทย์เนี่ยเราก็เกิดอาการแบบ confuse นิดนึงว่าเอ๊ะแบบไม่รู้จะไปยังไงดีในกับในเคสที่แบบว่าอยากให้บ้านมันหรูหราแต่ว่าเป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะเราก็เลยแบบ ยังไงดีนะ ถ้าแบบจะเอาสร้างเป็นแบบลายหลุยเลย แต่ว่าพื้นที่บ้านเล็กมันก็จะไม่เหมาะเนาะเพราะว่าเวลาเราพูดถึงความหรูหราเนี่ย คนเรามันก็มักจะนึกถึงแบบ อะไรที่มันใหญ่โตโออาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันแบบมันก็จะมีสไตล์โมเดิร์นโมเดิร์นที่พอจะตอบโจทย์ความแบบว่าสามารถให้ความรู้สึกหรูหราได้แม้พื้นที่มันจะไม่ใหญ่มากอะไรอย่างนี้เนาะก็ที่ทุกคนเห็นกันอยู่เนี่ยด้านนอกมันอาจจะดูเหมือนว่ามันใหญ่นะคะทุกคนแต่ว่าข้างในเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ มันไม่ได้ใหญ่เลยนะคะทุกคนมันมีแค่หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเท่านั้นเอง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันแบบ ด้านล่างจะเป็น floor plan แบบ open ด้วยซ้ำแบบไม่ได้มีการกั้นห้องเป็นสัดส่วนอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้บ้านมันดูทึบเนาะ ก็สำหรับสไตล์ของบ้านหลังนี้นะคะ อย่างที่เราบอกว่ามันก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นซึ่งเราตั้งใจจะให้มันออกมาเป็นสไตล์แบบ modern luxury เนาะซึ่ง เราต้องบอกกันตามตรงเลยเนี่ย เวลาที่เราพูดในคลิปเนี่ยแล้วเราบอกว่าเราสร้างบ้านสไตล์นี้นะเราจะชอบใช้คำว่าเราพยายามที่จะให้มันเป็นนะคะทุกคนเพราะว่าก็ต้องบอกกันตามตรงเลยว่าดิฉันแบบไม่ค่อยกล้าจะฟันธงเท่าไหร่ว่าตัวเองกำลังทำบ้านสไตล์ไหนอยู่เอาเป็นว่า โอเคมันเป็นแบบ inspiration ของเรามันมาจากสไตล์ modern luxury อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนั้น ก็ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มันก็จะแบบว่ามีการตกแต่งที่คลีนนะคะ แล้วก็จะมีการใช้พื้นผิวพวกของที่มันมีความมันวาวอยู่เยอะนะคะ พวกกระจกหรือแบบว่าการแบบฝังไฟไปในฝ้าต่างๆ หรือตามซอกตามมุมอะไรอย่างนี้เนาะ เพื่อแบบเพิ่มความแบบลักชูอะไรอย่างนี้นะคะ แบบแล้วก็ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากเลยก็คือไอตัวของสระว่ายน้ำที่เป็นกระจกด้านหน้านี่นะคะ ทุกคนที่เรากำลังตบตีกับมันอยู่เนี่ยว่าแบบจะทำยังไงให้มันใสเนาะ ก็ สระว่ายน้ำตัวนี้นะคะ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่ว่าใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ทุกคนแบบว่า test ให้ทุกอย่างแล้วในบ้านเหมือนอย่างเคยเลยคือบ้านที่เราอัพไปทุกหลังนี่ต้องได้ใช้ได้จริงทุกหลังนะคะ ก็ ใช้ได้จริงนะคะ ไม่ได้สวยอย่างเดียวเนาะแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยมันสวยมากยิ่งแบบมีการติดไฟอะไรเข้าไปใช่ไหมแล้วแบบตอนกลางคืนข้างหลังเป็นวิวทะเล แล้วพอแบบ เปิดไฟตอนกลางคืนแล้วไฟมันก็จะทะลุจากกรอบของสระว่ายน้ำมาเนี่ยมันแบบมันสวยมากเลยทุกคนให้ความรู้สึกแบบลักชูสุดๆ ก็ บ้านหลังนี้นะคะ เราก็จะมีการใช้โทนสีที่เป็นสีขาวเหมือนจะพูดไปแล้วหรือยังพอพูดเยอะๆเราก็จะเริ่มมึนๆเมาๆ ก็ ในส่วนของโทนสีก็จะเป็นขาวไม้ครีมๆใช่ไหมแล้วก็ตัดด้วยแบบสีดำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพื่อแบบเราต้องการให้ความรู้สึกมันออกมาดูแบบดูคลีนที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ มาถึงช่วงของการขายของกันแล้วนะ ก็แพ็คที่ใช้นะคะสำหรับ บ้านหลังนี้เนี่ยก็จริงๆเราก็ใช้ไปหลายแพ็คอยู่แต่ว่าเราจะเน้นๆไปเลยที่ตัวของ Dream Home Decorator แล้วก็จะเป็น Eco นะคะ เราก็จะมีตัวของ Spa Day นะคะ ซึ่ง เรารู้สึกว่าถ้าใครเนี่ยที่เป็นรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชอบบ้านแนวที่เป็น modern ที่เป็น modern จ๋าๆหรืออาจจะชอบแบบ feel กระจก feel อะไรอย่างนี้เนาะแบบไม่ได้จะไปทางสาย cozy โคใจอะไรขนาดนั้นนะคะเรารู้สึกว่าการที่มีภาค Spa Day เนี่ยมาคู่กับตัว Eco กับ Dream Home เนี่ยมันจะช่วยแบบว่า สามารถแบบ เอายังไงดีเอาไปสร้างบ้านที่เป็นสไตล์นี้ได้นะคะ รู้สึกว่าถ้าใครชอบแบบลักชูลักชูนี่มันก็ต้องแบบมี Spa Day ติดไปด้วยจริงๆ แล้วก็อย่าง Eco กับ Dream Home ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ว่ามันเป็นแบบว่าเป็นของคู่ใจของบ้านที่เป็น modern ต่างๆนะคะ ก็บ้านหลังนี้ด้านในเนี่ยเราก็จะมีการทำชั้น 2นะคะ ไว้เป็นห้องนอนนะคะ เราก็จะมีระเบียงไว้เป็นพื้นที่นั่งเล่นเนาะ อันนี้เราก็จะแบบว่าทำเป็นห้องนอนเดียวทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันทำเป็น2ห้องนอนได้ไหมมันก็ทำได้นะคะ เท่าที่ดูจากพื้นที่แล้วเนี่ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าการที่เราไปกั้นห้องให้มันดูทึบดูตันเนี่ยมันจะทำให้บ้านมันดูไม่ลักชูอะ บ้านลักชูมันต้องมาพร้อมกับ ความโปร่งความโล่งหรือเปล่ามันถึงจะดูหรู เพราะว่าคนรวยๆเขาไม่น่าจะอยู่บ้านที่มันดูแคบอึดอัดอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่า ก็ อันนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะคะโซนครัวจะอยู่ติดกับโซนห้องนั่งเล่นเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีโซนที่เป็นโต๊ะทานข้าวอะไรจริงจังนะคะเพราะว่าเราตั้งใจให้ซิมเนี่ยเขาอยู่กันแค่ 1-2 คนก็นั่งกินหน้าโซฟาไปเนาะอะไรประมาณนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือในระหว่างที่เราทำครัวอยู่เนี่ย เรามีการตบตีกับ layout ครัวของเราแบบ บ่อยมาก <laughs> ก็เราแบบ เราไม่อยากให้มันเป็น feel เหมือนครัวที่มีการเอาเคาน์เตอร์มาวางวางวางเรียงกันเฉยๆนะคะทุกคนเรารู้สึกว่าความ modern ความหรูมันต้องมาคู่กับพร้อมกับ built-in ใช่ไหมเราก็เลยอยากให้ feel มันเป็น feel แบบครัว built-in นิดหนึ่งอันนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าเราพยายามแบบว่าเอาตัว cabinet เนี่ยเอาตู้ต่างๆเนี่ยมาพยายามแบบล้อมให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ยัดตู้เย็นเข้าไปไว้ตรงกลางอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยต้นไม้นิดหน่อยนะคะแล้วก็ปิดด้วย cabinet ด้านบนอีกทีหนึ่งให้มันเหมือน built-in ให้มันเหมือน built-in มากที่สุดอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็บริเวณพื้นนะคะก็จะเป็นพื้นไม้แบบสีอ่อนๆเลย แบบที่เราชอบใช้นะคะ ตัวผนังนะคะก็จะเป็นผนังจากผ้าอีโคนะคะเป็นสีครีมอ่อนๆ ก็บ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆเราใช้เวลาสร้างอยู่แบบ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็น modern แล้วมันไม่ได้มี ของตกแต่งอะไรเยอะมากนะคะเพราะว่าถ้าบ้านรกมันจะดูไม่หรูคนรวยๆเขาบ้านไม่รกกันหรอกหรือเปล่า หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าดิฉันก็ไม่ได้เป็นคนรวย <laughs> ก็ ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าที่จากคลิปที่ผ่านมาเนี่ยคลิปที่แล้วเราบอกว่าในช่วงที่เราหยุดหายไปโอ้ยมอเตอร์ไซค์ดังมากไม่รู้ว่าเข้าไมค์ไหมแต่ว่าหวังว่าจะไม่เข้านะคะก็ในช่วงที่เราหายไปในช่วงที่ผ่านมานะคะช่วง2สัปดาห์ก่อนที่เราจะอัพคลิปห้องมูจิเนี่ยเราก็เหมือนจะได้บอกทุกคนไปว่าโอเคเราในระหว่างที่เราหายไปเพราะว่าเราไม่สะดวกพากย์เสียงแต่ว่าเรามีการอัดคลิปสต็อกไว้อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันอัดคลิปสต็อกไว้แต่ว่ามันไม่อัพคลิปเลยวะหรือแบบมันอัดคลิปสต็อกไว้แต่ว่าทำไมไอช่องนี้มันถึงแบบไม่ได้ดูมีการอัพคลิปที่ถี่ขึ้นเลย ก็จริงๆแล้วเนี่ยการแบบที่เราบอกว่าเราอัดคลิปไว้นะคะก็คือมันมี footage แต่ว่า พอมี footage ต้องการคนตัดต่อนะคะก็คือช่วงนี้เราแบบ เรางานยุ่งมากทุกคนแบบว่าชีวิตแบบค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงอยู่พอประมาณนึงเลยนะแล้วก็แบบ งานยุ่งมากแล้วก็มีแบบว่าชีวิตส่วนตัวอะไรแบบธุระเยอะต่างๆนานานะคะมันก็เลยแบบว่า จะไม่มีคนตัดต่อนิดนึงก็ถ้าเป็นไปได้ดิฉันก็อยากจะแยกร่างให้ตัวเองมี10มือแล้วก็มาแบบว่าคนนึงทำงานออฟฟิศอีกคนนึงตัดต่ออะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะก็เลยแบบ มันก็เลยคลิปมันก็เลยจะช้านิดนึงนะคะแบบว่าแต่ก็จะพยายามเนาะไม่ให้มันแบบ ว่าจะพยายามอัพให้ได้อย่างน้อยที่สุดเลยคืออาทิตย์ละ1คลิปนะคะจะพยายามนะจะพยายามให้เป็นอย่างนั้นนะคะก็ ช่วงนี้ก็กำลังบริหารเวลาชีวิตอยู่นะคะแล้วก็หวังว่าในช่วงแบบเดือน2เดือนข้างหน้าเนี่ยทุกอย่างมันจะแบบลงตัวขึ้นมากกว่านี้เนาะ บริเวณนี้ก็จะเป็น walk-in closet นะคะ ก็ตามภาษาบ้านคนรวยเลย มันต้องมี walk-in closet นะคะ แล้วก็ติดกระจกฉ่ำๆจากภาค Spa Day นะคะ จะเป็นกระจกที่ติดไฟเนาะ สวยมากเลยตัวกระจกอันนี้นะคะ เขาจะมีมาให้ทั้งแบบแนวตั้งแนวนอนเลย แล้วเราก็จะวาง shelf จาก Dream Home Decorator นะคะ เหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาตกแต่งบริเวณระเบียงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะลงไปข้างล่างอีกแล้ว ก็ในระหว่างที่พากย์เสียงอยู่เนี่ยเราก็สงสัยนะคะว่า เอ๊ะ เราจะไม่สามารถทำให้มันเสร็จเป็นห้องๆได้หรอ ทำไมต้องแยกกันตกแต่งแต่ละส่วนแต่ละส่วนอะไรอย่างนั้นด้วยก็ ถ้าเกิดว่าเวียนหัวก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่า คลิปอันเนี้ยเราบอกว่าเราสร้างไม่นานก็จริง แต่ว่าเราค่อนข้างที่จะสร้างอยู่ในระยะเวลาแบบหลายวันเนาะ แต่ว่าเราเลิกงานมาเรามีเวลานิดนึงเราก็มาสร้างอะไรอย่างงี้ มันทำให้แบบว่าเราค่อนข้างที่จำไม่ได้ว่าแบบแต่ละจุดอะมันเชื่อมต่อกันตรงไหน มันก็เลยจะเกิดการตัดแวบไปแวบมานิดนึงนะคะ แล้วก็บริเวณนี้เป็นจุดที่เราภูมิใจมากทุกคน มันเป็นเหมือนแบบว่านั่งชิลริมสระ แล้วก็มีแบบโต๊ะบาร์ แล้วก็จะมีน้ำพุแบบหรูๆเลยทุกคน ก็คือสวยมาก เล่นแสงเล่นไฟสวยมากเลยทุกคน อย่างที่เราบอกว่าแบบบ้านหลังนี้เนี่ยตอนกลางคืนมันสวยมากเลยนะคะ แล้วก็จะมาตกแต่งต้นไม้บริเวณระเบียงเพิ่มเติมนะคะ ไอ้ต้นไม้ต้นนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าเราพยายามตบตีกับมันนานมากนะคะ เพราะว่า พอมันเป็นพื้นที่มีการยกแพลตฟอร์มขึ้นมาเนี่ย ไอ้ต้นไม้พวกนี้มันชอบงอแงนะคะทุกคน แต่ว่าสุดท้ายก็วางมันเข้าไปได้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตกแต่งเตียงนอนด้านในกันนะคะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเราอยากจะได้เตียงนอนที่เป็น modern เพิ่มมากกว่านี้หน่อยนะคะ ลืมพูดอีกอย่างหนึ่งคือ หลังจากที่เราสร้างบ้านหลังนี้เสร็จแล้ว เราก็เห็นเหมือนข่าวแว่วๆมาว่าแบบ The Sims เขาจะปล่อยเหมือนแบบภาคเสริมเป็นแพ็ค kit เพิ่มอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันแค่แบบว่าเป็นบุคคลที่แบบไถ Facebook ไปเจอนะคะ ก็เหมือนว่าเขาจะปล่อยเพิ่มนะคะ เป็น kit เกี่ยวกับเป็น modern luxu เลยเนี่ยแหละ แล้วเราก็แบบ อ้าว เราเพิ่งสร้างบ้านหลังนี้เสร็จ แล้วก็อัพลงแกลเลอรี่ไปแล้วด้วย แต่ว่าจะปล่อย kit เสริมเพิ่มหรอ ก็คือถ้ารู้ว่ามันจะมี kit มาเพิ่มเราจะยังไม่สร้างไงทุกคน แต่ก็ มันสร้างแล้วมันก็อัพไปแล้วทุกคน ก็เลยแบบ ช่างมันช่างมันแล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ เรายังมีโอกาสหน้าอีกหลายๆโอกาสนะคะ ที่เราจะได้มาสร้างบ้านสไตล์ modern หรูๆหราๆกันอีกนะคะ ยังมี request ของคุณผู้ชมท่านอื่นอีกนะคะ ก็อันนี้ก็จะวางกล่องตกแต่งกันนะคะ แบบพยายามที่จะให้มันดูแบบ clean ที่สุดเนาะ จะใช้เป็นสีขาวๆนะคะ เรียบๆ แล้วก็ เราไม่รู้ทุกคนเห็นไหม มันจะมีตัวเหมือนชุดเซตแก้วกาแฟที่เราวางไว้ตรงมุมขวาทุกคน มุมของไอตัวโต๊ะมุมนั่งเล่นนะคะ ก็ เราจะบอกว่ามันลอยนะคะทุกคน เพราะว่าในมุมที่เราวางเรามองไม่เห็นจริงๆว่ามันลอย ถ้าทุกคนโหลดบ้านไปเล่นจริงๆก็ฝากเอาแบบว่ากด control กด0กด9กดปรับขึ้นลงให้น้องด้วยนะคะ ให้มันแบบอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ ย้ายที่รูปภาพนิดหน่อยนะคะ รูปภาพนี้ก็จะมาจากแบบDream Home Decorator เลยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแพ็คหรูหราอย่างหนึ่งคือ City Living นะ เราลืมพูดไป ไอตัว debug ของพื้นผิวที่เราไว้ทำเป็นสระว่ายน้ำแก้วเนี่ย เราก็ใช้มาจาก City Living ด้วยนะคะ วางตะกร้าผ้าใหม่นิดหน่อยนะคะ รู้สึกอันเก่าด้านบนมันไม่สวย แล้วก็มาวางด้านล่างนิดนึงนะคะ มาตกแต่งโซนที่เป็น Office Space ตรงนี้เพิ่มนะคะ ก็ติดกระจกนะคะ แล้วก็วางเหมือนเป็นโต๊ะเก้าอี้นั่ง ไม่ใช่โต๊ะเก้าอี้ก็โต๊ะเก้าอี้ก็ถูกแล้วเป็นเก้าอี้นั่งเล่นนิดหน่อยนะคะ ติดประกาศนียบัตรติดรูปภาพนิดนึง แขวนต้นไม้อีกนิดหน่อยนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะต้นไม้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นโมเดิร์น แล้วก็ terrain paint อีกนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะมาจบงานกันแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ request ของคุณผู้ชมท่านอื่นๆอีกหลายๆท่านเนี่ยเราก็จะบอกว่าแบบเราอาจจะไม่ได้ทำในทันทีนะคะ แต่ว่าเราก็จะพยายามจดๆไว้เนาะ แล้วถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราก็จะมาทำตามคำขอของคุณผู้ชมกันนะคะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของเราหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย